สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มข้าพเจ้า ได้รับมอบหมายให้นำเสนอ เรื่องร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรี รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน รหัสวิชา 33102 เสนอ คุณครูแดนชัยสิงห์สนิท จัดทำโดย 1. นายธนบูรณ์ คเบนรำ เลขที่ 7 2. นางสาวอติการ ภูลสวัสดิ์ เลขที่ 39 3. นางสาวอมรวรรณ อ่อนงาม เลขที่ 40 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 3
ภิกขเว ดูกรสงฆ์ผู้ทรงพรหมจารี เมื่อสมเด็จพระมัทรีทรงกรำสดแสนกัมปนาทเพียงพระสันดานจะขาดจะดับสูญ ถอดคำประพันธ์ พระนางมัทรีร้องไห้เสียงดังจนแทบจะขาดใจ คำที่น่าสนใจ กำสด หมายถึง สลด เศร้าโศก ร้องไห้ เศร้าหมอง กัมปนาท หมายถึง เสียงดังกึกก้อง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ปริเทวิตวา นางเสวยพระอาดูรภูลทเวศในพระอุรา น้ำพระอัสสุชนนาเธอไหลนองคองพระเนตร ถอดคำประพันธ์ พระนางมัทรีโศกเศร้าเสียใจ ร้องไห้คร่ำครวญ คำที่น่าสนใจ อาดูรหมายถึง โศกเศร้า ทเวศหมายถึง คร่ำครวญ พระอุราหมายถึง อก น้ำพระอัสสุชนหมายถึงน้ำตา พระเนตรหมายถึงดวงตา ทรงพระกรรแสงแสนทเวศพิไรร่ำ ตั้งแต่ปฐมยามค่ำไม่หย่อนหยุดแต่สักโมงยาม นางเสด็จไต่เต้าติดตามทุกตำบล ละเมาะไม้ไพศลศิขริน ทุกห้วยธารละหานหินเหวหุบห้องคูหาวาส ถอดคำประพันธ์ พระนางมัทรีร้องไห้คร่ำครวญตั้งแต่พลบค่ำไม่หยุดหย่อน และได้ออกตามหากัณหากับชาลีทั้งในป่า ภูเขา ลำธาร เหว และถ้ำ คำที่น่าสนใจ ไพศลหมายถึงป่า ศิขรินหมายถึงภูเขา คูหาหมายถึงถ้ำ ปฐมยามหมายถึงเวลาระหว่าง 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ทรงพิไลลองก้องประกาศเกริ่นสำเนียง พระสุรเสียงเธอเยือกเย็นระย่อทุกอกสัตว์ พระพายรำเพยพัดทุกกิ่งก้าน ถอดคำประพันธ์ ร้องเรียกด้วยเสียงที่เยือกเย็นและร้อนใจ ลมก็พัดอ่อนๆ คำที่น่าสนใจ พระสุระ หมายถึง กล้าหาญ ระย่อ หมายถึง ท้อ พระพายรำเพย หมายถึงลมอ่อนๆ
บุษบงก็เบิกบานผกากร รัศมีพระจันทร์ก็มัวหมองเหมือนหนึ่งจะเศร้าโศก แสนวิปโยคเหมือนยามปัจจุสมัย ถอดคำประพันธ์ แสงของพระจันทร์ก็มัวหมองลงเหมือนเวลาเช้ามืด คำที่น่าสนใจ บุษบง แปลว่าดอกไม้ วิปโยค แปลว่าพลัดพราก ปัจจุสมัย แปลว่าเช้ามืด ทั้งรัศมีพระสุริโยไทส่องอยู่รางๆ ขึ้นเรืองฟ้าเสียงชะนีเหนี่ยวไม้ไห่หาระห้อยโหย พระกำลังนางก็อินโลยพิไรร่ำร้อง พระสุรเสียงเธอกู่ก้องกังวานดัง เทพเจ้าทุกพระองค์กอดพระหรรษ์ เงี่ยนพระโสตสดับสาร ถอดคำประพันธ์เสียงของดวงอาทิตย์ ก็ล่อง อยู่รางๆ มีเสียงของชะนี ที่กำลังห้อยโหนบนต้นไม้ นางเริ่มหมดแรงเสียงของนาง ดังไปทั้งป่า และเทวดาทุกองค์จับมือและเอียงหูฟัง คำที่น่าสนใจ รัศมี แปลว่าแสงสว่าง สุริโย แปลว่าพระอาทิตย์ อินโลย แปลว่าอ่อนเพลีย พระหัตถ์แปลว่ามือ พระโสตแปลว่าช่องหู พระยาวมารเธอเที่ยวหาพระลูก พระนางเธอเสวยทุกข์แสนเข็ด ตั้งแต่ยามเย็นจนรุ่งเช้า ก็สุดสิ้นที่ เอาใหม่นะเธอ เอาไปตัดเอาได้ไหม ได้แหละ โอเค พระยาวมารเธอเที่ยวหาพระลูก พระนางเธอเสวยทุกข์แสนเข็ด ตั้งแต่ยามเย็นจนรุ่งเช้า ก็สุดสิ้นที่จะเที่ยวค้น ทุกตำแหน่งแห่งละสามหนเธอเที่ยวหา ถอดคำประพันธ์ นางมัสนีเที่ยวหาลูกด้วยความทุกข์ใจตั้งแต่เย็น จนรุ่งเช้า ทุกที่ทุกแห่งหนค้นหาที่ละสามครั้ง ก็ยังหาลูกของนางไม่เจอ คำที่น่าสนใจ พระยาวมารแปลว่า หญิงสาวสวย แสนเข็ด แปลว่าลำบาก ประณระสโยชนะมะ คัง ถ้าจะคลี่คลายขยาย มรฆะก็ได้15 โยชน์โดยนิยม นางจึงเสซังเข้าไปสู่ พระอาสมบังคมบาทพระภัสดา ประหนึ่งว่าชีวาจะวางวาย ทำลายร่วงถอดคำประพันธ์ นางจึงเดินเส ตัดเสียงเขาเอาเด้อ ถอดคำประพันธ์ นางจึงเดินเซกลับไปที่อาศรมแบบไร้ที่พึ่ง แล้วก้มกราบพระเวสสันดรเหมือนว่านางกำลังจะหมดลมหายใจ คำที่น่าสนใจ มรคา แปลว่าวิธี โยชน์ แปลว่าการผูก เสสัง แปลว่าคนไร้ที่พึ่ง อาศรม แปลว่าที่อยู่ของนักพรต พระภัสดา แปลว่าสามี
สองพระกรเธอค่อนทรวงทรงพระกรรแสง ควรค่ำแล้วรำพันว่า โอ้เจ้าดวงสุริยันจันทรทั้งคู่ของแม่เอย แม่ไม่รู้เลยว่าเจ้าจะหนีพระมารดาไปสู่พาราใดไม่รู้ที่ ถอดคำประพันธ์ นางก็กอดอกพรรณนาถึงลูกว่า ลูกรักของแม่ แม่ไม่รู้เลยว่าเจ้าจะหนีแม่ไปอยู่ที่ไหน คำที่น่าสนใจ พระกร แปลว่าแขน กรรแสง แปลว่าร้องไห้ ดวงสุริยันจันทร แปลว่าลูก หรือจะข้ามนทีทะเล วนหิมเวทประเทศทิศแดนใด ถ้ารู้แจ้งประจักษ์ใจ แม่จะตามเจ้าไปจนสุดแรง นี่ก็เหลือที่แม่จะเที่ยวแสวงสืบเสาะหา ถอดคำประพันธ์ ถ้าแม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน เมืองใด หรือจะข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามแดน ถ้าแม่รู้ แม่ก็จะตามไปจนสุดแรง คำที่น่าสนใจ พารา แปลว่าเมือง นที แปลว่าแม่น้ำ หิมเวท แปลว่าป่าหิมพานต์ เมื่อเช้าแม่จะเข้าไปสู่ป่า พ่อชาลีแม่กัณหายังทูลสั่ง แม่ยังกลับหลังมาโลม ลูบจูบกระหม่อมจอมเกล้าทั้งสองรา ถอดคำประพันธ์ เมื่อเช้าก่อนจะเข้าป่า แม่ยังหันมาลูบจูบหน้าผากลูกทั้งสองอยู่เลย คำที่น่าสนใจ กระหม่อม แปลว่าหน้าผาก กลุ่มที่ 11 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ